มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่ม กรรชัยพูดพวกคุณฟังผมนะ จากกรณีของน้าค่อมชวนชื่นนักแสดงตลกชื่อดังที่ไอซ์ลูกสาวของน้าค่อมแล้วก็แบงค์ลูกเขยของน้าค่อมนะคะได้โพสต์คลิปอัปเดตอาการขอความช่วยเหลือ อีกทั้งบอลเชิญยิ้มแล้วก็แจ๊สชวนชื่นได้อัดคลิปวอนทีมแพทย์ที่รักษาผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครมาช่วยดูอาการของน้าค่อม ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหลื่อมล้ำสิทธิพิเศษของดาราเต็มโลกโซเชียลค่ะ และมีข่าวลือว่าน้าค่อมเตรียมย้ายโรงพยาบาล ก่อนจะมีข่าวออกมาว่าน้าค่อมยังไม่ได้ย้ายโรงพยาบาลแต่อย่างใดนะคะ ล่าสุดค่ะหนุ่ม กรรชัยได้พูดถึงเรื่องดังกล่าว โดยได้เผยว่าตอนนี้น้าค่อมถือว่าเป็นผู้ป่วยหนัก เพราะฉะนั้นก็ต้องไปต่อคิวในการย้ายโรงพยาบาล แต่ว่าแน่นอนว่าทุกอย่างต้องอยู่ในคิวนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆแล้วผู้ป่วยหนักที่โรงพยาบาลอื่นที่มีอยู่แล้ว อยู่ดีๆต้องไปต้องถอดเครื่องช่วยหายใจของเขามาให้น้าค่อม คงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ทางครอบครัวของเขาเข้าใจในบริบทเหล่านี้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องอยู่ในคิว ถ้าเกิดคนที่เขาออกไปแล้ว และน้าค่อมได้ย้ายก็ย้ายไป ถ้ายังไม่ได้ย้ายก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่ได้มีอภิสิทธิ์จะไปอยู่ที่นั่นที่นี่ แต่ในมุมที่มีการออกมาแล้วก็พยายามบอกว่า อยากให้น้าค่อมได้ที่นั่นที่นี่นั้นผมว่าเป็นความห่วงของเขามากกว่า ส่วนญาติพี่น้องหรือว่าคนรักกันเพื่อนสนิทก็คงอยากจะให้หมอที่ดีที่สุด ก็อาจจะออกมาขอ แต่ว่าในบริบทของความเป็นจริงแล้ว ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามคิว เพราะมันก็ยังมีพี่น้องประชาชนชาวไทยต่างๆที่เจ็บป่วย เขาก็ยังมีอยู่ การไปแซงมันคงเป็นไปไม่ได้ แบบนั้นไม่ได้แน่นอน อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับน้าค่อมหายไวๆนะคะ ออกมาสร้างเสียงหัวเราะให้พวกเราอีกครั้งนะคะ อย่าลืมทำตามมาตรการป้องกันด้วยการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและหมั่นล้างมือบ่อยๆ งดเดินทางไปสถานที่เสี่ยงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ